ลมผสมเครื่องเป่า ก็จะมีทุกอย่างครับ มีเครื่องเป่า มีเครื่องดนตรี และที่สำคัญครับน้องๆในวันนี้เนี่ยเขามี
ให้ทั้งยืนเก็บไว้ในเธอให้ทั้งตัวให้ทั้งใจ คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมออาจจะแพ้ไปไหม
The Power Band ในปีหน้าที่จะมาถึงเนี่ยนะครับ ก็เราถือว่ามันเป็นเวทีนะครับที่ เยาวชนคนเหล่านั้นเนี่ย ได้เกิดการเจียระไนนะครับ แล้วก็ได้โชว์แสงในตัวเองออกมาครับก็
มันจะทำให้การตัดสินเนี่ยมันมีหลายควายมากเกินไป มันจะโฟกัสยาก ครับแล้วก็อย่าง
สังเกตว่าพี่เป้แซคผอมลงนะครับ แล้วก็พี่ปั๊บแต่งตัวหล่อมากนะครับวันนี้ แต่พี่นิ่มหล่อสุดครับ
ครับ
กิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับโทษนะครับ ก็ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ เยาวชนด้วยและที่สำคัญคือไม่ใช่แค่เยาวชนก็ทุกวัยที่มีโอกาสที่จะได้ประกวดดนตรีนะครับ ส่วนใหญ่ ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะหาเวทีประกวดยาก และเป็นเวทีที่ มีคุณภาพด้วย เป็นเวทีที่มีศักยภาพเทียบเท่ากับระดับโลกด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าโหเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับพี่น้องนักดนตรีเหมือนกัน
แต่เงินรางวัลมันก็น่าลุ้นเนาะมันต้องเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงบ้างสำหรับวงดนตรีในฐานะรุ่นพี่
ครับ โอ้โห
น้องๆต้องยังไงบ้าง
เป็นรุ่นพี่รุ่นเพื่อนแล้วกันครับ ก็ ผมว่าก็คงต้องกลับไปทบทวนตัวเองจริงๆนั่นแหละว่าเฮ้ยเรารักแล้วเราชื่นชอบที่จะเล่นดนตรีในแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้เป็นโอกาสหนึ่งที่ <laughs> ติดใช่ไหม เดี๋ยวนะขอโทษขอโทษ
โอเค
โอเค
เองนี่ถือเอง
ก็เป็นโอกาสหนึ่งอะครับที่ผมคิดว่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆนักดนตรีต้องกลับไปฝึกซ้อมแล้ว เพราะว่า โลกเราทุกวันนี้ผมว่า คนเก่งเต็มไปหมดเลย ทีเนี้ยโอกาสมาถึงแล้วก็ รีบๆเร่งๆรีบทำดีกว่าครับ ใครมีแรงมีศักยภาพอะไร ให้รีบๆอัดคลิปตัวเองแล้วก็รีบเก็บเอาไว้ เตรียมตัวส่งได้เลยครับ
มันก็เหมือนเป็นการสั่งสมประสบการณ์ในเวลาประกวดต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ประสบการณ์เหรอ สำคัญนะครับ เพราะว่า จริง ๆ แล้วทุกๆก้าวหรือก้าวแรกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ว่ามันจะต้องแบบราบรื่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปทำให้ดี
โดยส่วนตัวพี่ปั๊บอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะเข้ามาร่วมโครงการในการประกวดเนี่ยค่ะเป็นทริคเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ทริคเล็ก ๆ ของผมคือ ซ้อมจนเบื่อครับ ซ้อมดนตรีด้วยกันจนเบื่อ จนรู้สึก เหมือน ไม่ต้องใช้ความคิดในการเล่นแล้วอะครับเวลาเล่นดนตรีเนี่ยมันต้องมีเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของสมองเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเสียงด้วย คือซ้อมจนเรารู้สึกว่า เราเบื่อแล้วอะอยากหยิบ ดนตรีอยากหยิบเครื่องดนตรีอะไรขึ้นมาเล่นก็มันก็เป็นแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราขึ้นไปแสดงหรือขึ้นไปโชว์หรือลงประกวดเนี่ยผมว่ามันจะยิ่งสามารถใส่ความรู้สึกเข้าไปเพิ่มได้อีกซึ่งนั่นเป็นสิ่งสำคัญของการเล่นดนตรีครับ
พี่ปั๊บค่ะอัปเดตงานชีวิตงานแต่งงานนิดนึงเดินสายทำงานต่อเนื่องเลยเนาะมันเป็นยังไงอะคะไม่ได้พักเลยเนาะ เป็นยังไงบ้าง
สุดยอดเลยครับ ทำงานหนักเลยครับหลังจาก เสร็จงานแต่งไปก็พักหนึ่งวันวันรุ่งขึ้นก็เล่นคอนเสิร์ตวันมะรืนก็เล่นคอนเสิร์ตหยุดหนึ่งวันแล้ววันมะรืนก็เล่นคอนเสิร์ตวันเลือกรูดมาเล่นนี่ยังไม่ได้หยุดเลยวันนี้ก็ไปเล่นต่อ ใช่ครับ
มันเป็นแผนตั้งแต่แรกไหมพี่ว่าเรารับงานหลังงานแต่งเลยหรือยังไง
งานจ้าง เล่นคอนเสิร์ตมันมีมาสักพักแล้วอะครับแต่ว่า เราไม่อยากขยับอะไรกับงานแต่งแล้วอะครับก็เลยเหมือนหาช่องประมาณนี้แหละครับ ก็มันเป็นตามปกติเพราะว่า เราก็ พักกันมา5 เดือนแล้วครับ <laughs> ใช่เห็นหน้าเห็นตากันมานานมากเลยครับใช่
แล้วมีแผนที่จะมีเวลาพักแบบฮันนีมูนหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหยุดกันสอง
ไม่มีเลยครับตอนนี้ ไม่มีเวลาพักเลยครับ
ยาวถึงเมื่อไหร่คะปีหน้าหรือว่ายังไง
ตอนนี้คิวผมประมาณพฤษภาครับ ที่มีคอนเสิร์ตแบบ อาทิตย์ละประมาณ2-3 วันอะไรเงี้ยครับใช่
เราก็จะไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันยังไงบ้างคะพี่หลังแต่งงานมันก็
อ๋อ ตอนเนี้ยตื่นขึ้นมาก็เห็นขี้ฟันกันเลยครับเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยก็ได้ใช้เวลาช่วงนี้ให้มันมีคุณค่าที่สุดแหละเพราะว่าตัวเตยเองเขาก็ทำงานเยอะเหมือนกันครับ มีถ่ายละครมีถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยช่วงก่อนหน้านี้แล้วครับเยอะยังมีอยู่เลยครับ
พอแต่งงานกันไปฝ่ายหญิงดูแลเราดีมากขึ้นไหมคะมีความเป็นแม่ศรีเรือนหรือยังไงบ้างไหม
มีตอนเช้าๆครับ ก็จะเริ่มตื่นมาปิ้งขนมปัง ทอดไข่ ให้ผมกินเหมือนกันนะ <laughs> อะไรเงี้ยแต่ว่า ผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับก็ให้เขาเป็นแบบของเขาวันไหนเหนื่อยก็ไม่ต้องทำ วันไหนนึกอยากทำก็ทำอะไรเงี้ยผมเองก็เหมือนกันครับ ก็สลับกันวันนี้คนนี้ล้างจานวันนี้เราล้างจานอะไรเงี้ยก็สบายๆครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงพี่บอกว่าพี่เป๊กมันฟิลสร้างสีสันในงานเรามากชอบไหมที่เขาร้องเพลงนั้นในงานเรา
<laughs> ไม่ช็อกเลยผม happy ครับผมรู้สึกว่า เขาไม่ได้ร้องเพลงสองรักด้วยความรู้สึกแบบนั้นน่ะ มันคือการรู้สึกความรู้สึกแบบ กูร้องให้พวกมึงฟังก็ได้อะไรเหมือนโดนบิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นความสนุกแหละแล้วก็น่ารักดีเจอกับพี่เป๊กมาตั้งแต่อัลบั้มหนึ่งเลยครับ ก็ขอบคุณเขาด้วยที่ เหมือนทำให้วันนั้นมันมีเรื่องให้เราแบบคิดถึงอยู่ก็เป็นความทรงจำครับอ๋อทุกวันนี้เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตก็มีคนขอเพลงสองรักเหมือนกันนะครับใช่ครับ
แล้วทำยังไง
ผมก็บอกว่าเอาไว้ให้พี่เป๊กร้องดีกว่า ได้
ตอนแรกตกใจไหมว่ามันจะแบบเป็นไวรัลขนาดเนี้ยว่าคนแบบโอ้โห เกินหน้าแขกคนอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับไม่เลยครับแบบดีแล้วครับผมว่ามันน่ารักอ่ะมันมีแต่ความรู้สึกที่ดีครับ ไม่ค่อยได้ยินแล้วใช่ไหมครับโอเคครับ
โอเคก็ถือว่าชีวิตหลังแต่งงานโอเคเนาะ happy
โอเคครับโอเคมากแล้วก็รู้สึก สงบดีแล้วก็รู้สึกมีสันติภาพ อยู่ในใจ ตัวผมเองรู้สึกอย่างนั้นครับ
คิวงานยาวไปถึงพฤษภาเรื่องลูกมันก็คงต้องเลื่อนไปอีกไกลเนาะหรือยังไงบ้าง
ตั้งใจว่าในช่วงปีหน้านะครับ
โอเค
จะพยายามครับ <laughs> ใช่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับ